เขย่า <laughs> กรกฎค่ะกรกฎความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ ก็มา เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตดู energy ของชาวราศีกรกฎหน่อยนะคะ ว่าความรักในตัวตนของคุณณตอนนี้ขณะนี้ที่ดูคลิปนะคะ หรือว่า ตั้งแต่ดูคลิปไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ energy ความรักของชาวกรกฎของหมวยนี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Strength ค่ะ ราชินีถือดาบ สี่ดาบนะคะ สองถ้วย The Chariot ค่ะ ใต้สำรับเป็น8ดาบนะคะ เริ่ม <coughs> นิ่งเงียบค่ะ มีเชง มีมาด มีอีโก้ค่ะ พร้อมที่จะฟันฝ่าตัดปัญหาจบค่ะ พูดน้อย แต่ต่อยหนักนะจ๊ะ แต่ละคำพูด โอเค มันมีความที่หักหลังกันจับผิดกันได้ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เลิกหรอก เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ มี2ถ้วยขึ้นมานะคะ อย่างไรแล้วก็ไม่เลิกนะคะ ยังคีปอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ คุณกรกฎคบกันมานาน ฝ่าฟันอะไรด้วยกันมานาน แต่ในเรื่องของแบบว่า เปลี่ยนน้ำพริกถ้วยน้ำพริกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็น สอดอของคุณอยู่แล้วขออนุญาตนะคะ มันแก้ไม่ได้ แต่ มันจะได้มีการเดินทางมากขึ้น ติดต่อสื่อสารมากขึ้น ต่างชาติต่างภาษามากขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้คนรักของคุณอะไม่เชื่อใจ และทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมากในเดือนมิถุนายนนี้นะคะมา ต่อ energy ของคนที่คุณรักเนี่ยสองถ้วยเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไรบ้างในตัวตนของเขานะ สองเหรียญค่ะ เขาก็จะพยายาม ไม่รู้จบในเรื่องของที่จะรักคุณไปตลอดอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีความที่ให้ความเข้าใจให้การ support ในทุกๆเรื่องกับคุณกรกฎนะคะ แล้วก็ ห้าถ้วยปังนิดเลยอ่ะดอนแล้วแม่จะทำยังไง เริ่มทะเลาะกันแล้วนะคะ วันนี้หมวยจะไม่ยอมดอลลาร์ละ ห้าถ้วยนะคะ ก็มีความอะไรอาวรณ์แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบสูญเสียความรักตรงนี้ไปอีกแล้วอ่ะ แต่ก็เลิกไม่ได้สักที เลิกกับคุณไม่ได้สักที มันเหมือนแบบ มีอะไรที่ยังผูกพันกันอยู่ มีอะไรที่ยังจะต้องทำกันอยู่ มีอะไรที่เหมือนแบบว่า มันเลิกกันเลย แล้วก็ตัดจบกันเลย มันไม่ได้ มันต้องมีแบบ ต้องมีการสานสัมพันธ์ ญาติพี่น้องก็ดี หน้าที่การงานที่ทำร่วมกันเองก็ดี หรือว่าทรัพย์สินเงินทองอะไรเองก็ดี มันจะมีเหมือนแบบ เขาหรือเธออะหรือว่าคุณด้วยเนี่ยแหละ สร้างเอาไว้แล้วก็เหมือนแบบว่า ไม่เลิกกันหรอก ประมาณนี้ นะคะ เด็กถือเหรียญนี่ไงอาจจะทำอะไรร่วมกันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนแบบว่า ทุกครั้งที่กลับมาดีกันมารักกันอย่างเงี้ย happy กันมากวีสวีทแล้วก็ไปนู่นไปนี่กันตลอดเวลาเหมือนแบบว่า รักกันใหม่ๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ว่า Romance Angel นะคะ จะบอกอะไรบ้างนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนาะ เริ่มค่ะ นี่ไง บุพเพสันนิวาสนะคะอเจ้า เป็นคู่กันนะคะ Twin Flame นะคะ <laughs> หมวยพูดก็แบบเปิดมาเลยนะคะ หมวยพูดก่อนด้วยนะคะ มีการfinance and career นะคะ ก็มีการลงทุนหรือว่าทำอะไรร่วมกันเกี่ยวกับการเงินนะคะ เมื่อกี้คลิปดับไปนะคะ ต้องอัดใหม่เนาะ มา เริ่มค่ะ ใบต่อมานะคะ ขออนุญาตนะคะไม่มีพื้นที่เลยดอนดามา Chemistry นะคะ จะได้มีการให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกันนะ Soulmate ค่ะ ขออนุญาตค่ะ นี่ อายเห็นที่นอนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรเอ่ยกล้องเลื่อนเอง เวลาดึกๆ แต่ไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามีน้องนอนล่างอยู่ด้วย ถ้าดอนไม่อยู่นี่ก็จะกลัวมาก เป็นคนกลัวมาก Love yourself first ค่ะ Playfulness ค่ะ มีความสุขมากดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คู่ของคุณคอยดูแลคุณ แม้กระทั่งยามสุข ยามเจ็บ ยามป่วยไข้นะคะ เพราะว่าเป็นคู่กันนะคะ Twin Flame นะ มาดูนะคะคำตอบของนางฟ้านะคะ จะให้คำตอบอะไรบ้างนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะ Be assertive นะคะ จะได้ พลังความรักที่ยิ่งใหญ่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่เชื่อมถึงกันนะคะ เชื่อมโยงถึงกัน Romance ค่ะ A year from now นะคะ จะมีข่าวดีภายในปีนี้แหละนะคะสำหรับใครที่ คุยอยู่ก็จะได้เป็นแฟน ได้เป็นแฟนก็จะได้เหมือนแบบมาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันนะคะ มีการมั่นหมายบางคนที่เหมือนแบบแต่งงานแล้วก็จะได้มีบุตรเพิ่มเติมนะคะ forgiveness นะคะ จะได้มีการปรับความเข้าใจแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่แต่ละคนนะคะ ต่างฝ่ายต่างทำผิดพลาดไป จะได้มีการเหมือนแบบแป๊บมาคุยกันแล้วก็ได้มีการขอโทษกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงไหนแล้วโอเค เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนกับอะไร ใบสุดท้ายค่ะ let go เขาอะอยากให้คุณปล่อยกันไปปล่อยเรื่องที่แบบว่าไม่ดีกันไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าหมวยขอแชร์ ถ้าเป็นหมวยนะคะ เราว่าคนที่เรารักกลับมาเนี่ย แล้วในขณะนั้นอะเรายังรักกันอยู่นะคะ หมวยอะก็จะมีพูดถึงเรื่องเก่า แต่ก็จะมีถามแหละว่าสบายดีไหมที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันไปทำอะไรมาบ้าง จะเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะคะ หมวยก็ เป็นคนอย่างนี้แหละ แล้วก็อยากจะแชร์นะคะ ถ้า ยังมีสติอยู่ ยังมีลมหายใจกันอยู่นะคะ ก็พูดในสิ่งที่ดีๆ เป็นในตัวที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละนะคะ ในสิ่งที่เขารักเขาชอบเราตั้งแต่ตอนจีบกันใหม่ๆอ่ะ มันคือดีที่สุดละนะ นะ ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องบ้างนะคะ พยายามทำให้ความรักสดใสซ่าๆอยู่เสมอนะคะ ยิ่งคนที่คบกันนานด้วยแล้วเนี่ยควรที่จะยิ่งต้องทำเลยนะ เติมหวานค่ะ Sagittarius ค่ะ ราศีธนู Scorpio นะคะ พิจิก Taurus ค่ะ ราศีพฤษภก็มีทั้งธาตุดิน น้ำแล้วก็ไฟนะคะ ขอจบชาวราศีกรกฎแต่เพียงเท่านี้นะคะ มาดูเป็นแบบ general reading นะคะ โดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวเจาะลึก VIP Super VIP นะคะ VIP มาก่อนเสมอนะคะ ก็ทักไลน์ ID หมดมาได้นะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวไม่เอาไม่ทำค่ะ มาแซวมาอะไรได้หมดนะคะ ตอนนี้อารมณ์ดีมากนะคะ แล้วก็ มาอะไรนะ <laughs> คอมเมนต์อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ ดึกแล้วอะหมดพลังแล้วจะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะว่ามูเต Tarot by Muay หมวยมาแล้วนะคะ นี่แหละเป็นการคำเตือนของน้องดัลล่าว่าแม่ต้องนอนต้องพักก่อนไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ TikTok อย่าลืมมาดูนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะส่องได้ส่องเยอะๆเลยค่ะ เพิ่มยอดนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับ YouTube เนาะแล้วก็ ดูแลสุขภาพนะคะในเดือนนี้ชาวกรกฎนะคะเขาทักท้วงมาก็ขอให้มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีค่ะ หาอะไรที่ทำแล้วก็เหมือนแบบ activity ใหม่มีความสุขกับคนรักตลอดเวลาเยี่ยมมากค่ะโชคดีค่ะ บ๊ายบาย